สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ที่ห้าดีแล้วไอ้เหี้ยประหยัดน้ำมัน
แต่งจริงค่ะคุยไปได้
หึ
พอรู้พี่นี่แต่ง
เดี๋ยวกูจะไปสมัครเป็นคน
โชว์รูมที่นี่แม่ง
คนส่งก๋วยเตี๋ยวพี่แก๊ปแล้ว
สุดยอด
เออเนาะ
เฮ้ยมีเฮ้ยมีคน
เออ รับพนักงานป่ะพี่แคป
เฮ้ยมีคน เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูไปรอแป๊บนึง
มันมัน
เสียงปืนอะไรอะ
มันล่อกูแล้วปืนอะไรไม่รู้ตอนนี้
เฮ้ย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 นี่
I need a weapon.
เฮ้ยมันกำลังวิ่งเข้าโกดังมันกำลังวิ่งเข้าโกดัง
ไปแล้ว
ทิวในโกดังในโกดัง
กูดังไหนแป๊บนึงเพื่อนกูไม่มีปืน
นี่
มึงใจเย็นๆดิวะ
นี่ไงพี่แก๊ป พี่แก๊ปมียาไปนะพี่
ไม่มี
โอ้โหตายห่าแล้ว
กูมี
หน้าพี่มีคน
ไหนผมอยู่ใกล้ๆพี่อะ
ไม่รู้ แถวนี้แหละได้ยินเสียงฉีดยาอยู่
อ่า ข้างในอะพี่
นี่ไง มึงเอายาไหมกูนี่ไม่ต้องฉีด
เออ เอายาไหมผมเอายาไหมผมด้วย
ไม่ทันแล้วมันฉีดไปแล้วอ๋อไอ้มีมี
เจ็บเจ็บซันนะซันเจ็บ
มีโน้ตบุ๊ก
หึ
ทางซันอยู่ไหน
หน้าไหนวะมีสองตัว โอเค
ตอนพี่มีโน้ตบุ๊ก
ผมมี พี ซี
แป๊บนึงพี่ เฮ้ยอาซารีไปนู่นแล้ว
ไหน
ตรงข้ามนั้นมีคนนะ
Watch out!
แป๊บนึงจ้ะ กำลังหาของประทังชีวิตอยู่ตอนนี้ มาจ่ายมาของผม โอ้โหดูกับระเบิดควันก็เอาเอาทุกอย่างเลย
อาจารย์หมาเปล่า
เอา แต่เอาเอายาน้ำด้วย
เอาปืนมาแลก
ยาน้ำอ่ะอันเนี้ย เนี่ยปืน
เอาลูกมาด้วยดิไม่มีลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีลูกพี่ก็บอกเมียพี่ดิผมไม่ใช่เมียพี่
ก็ไปบอกเมียพี่เออ
เออ
มันจะพูดเลย
แต่ทำนี่อะไรวะ
ผมไม่มีมดลูก หลบนี่จะขวางทางอีกโอ้โหอะไรเนี่ย
ทิวไม่มีรถทิวไม่มีมดลูกแต่มีมดเหลือง
หัวใจ หัวใจยังผ่านไปบอล
อืม
ตอนเจอคนอีกแล้ว
ไม่แน่ใจอะน่าจะคนละมั้ง
ตรงไหนเอ่ยวัยรุ่น นู่นรถหัวใจอยู่นู่นอ่ะ
Watch out!
นี่ดาเซีย
โอเค
Watch out!
อีกคันหนึ่ง
เฮ้ยมีคนเหรอไม่ไม่ในบ้านนี้ของเต็มไปหมดเลย
ไปฝั่งนั้นดีกว่าไม่ไม่น่าคน
เนี่ยเหยียบมาดิคนกลางโดนนะฝั่งนี้ไม่น่ามีคนนะคนหน้าไปฝั่งบอจิงกี่ปะเครื่องเครื่องบินมันผ่านอะ
ไม่รู้สิได้ยินเสียงยิงนะตอนแรก
ใช่เหรอ เออประตูเปิดว่ะไม่มีรถ buggy ด้วย buggy จอดตรงกลางตึกนี้เลย
Watch out!
ตรงไหน
อยู่ระหว่างตึกอะระหว่างตึกสูงๆอะ buggy อะ
โอ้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 
เห็นปะ
โอ้ที่ฟาร์มเยอะมากนะ
เฮ้ยนู่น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 รถรถรถ รถพี่แก๊ปนู่นนู่น
Watch out!
เนี่ย
Watch out!
ขวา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 เออน่าตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปตรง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 ทางนี้
Watch out!
เข้าฟาร์มเลยเข้าไปได้ป่ะ
ทางนี้ทางนี้ รถลงน้ำก็บอกแล้วลงไปทางนู้นตรงไปทาง
โอ้ยน้
Watch out!
เห็นไหมเนี่ยรถรถของผมอยู่นู่น
ำไหนวะอ๋อ
อ้าวเฮียอ้าวเฮียไม่ใช่ไอ้สัส
ไอ้นี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรามั่วดีกว่า
รถค่อยหาก็ได้มาช่วยกูก่อน
ได้ได้ได้ไปไปไป
บอลนะดิที่อะไรไปช่วยบอลบอกให้ไปหามรถ
เออ
นี่ไงมันรอดแล้วแล้วซันเฮ้ยซันเนี่ยอย่าจอดแบบนี้
พี่แก๊ป
หุย หุยโอ้โห
หายแล้ว
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
จอดรถทีหัวใจกูจะวาย
ใจเย็นนะตัลลี่ไปแล้วกูกูพี่แก๊ปมาแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กดน็อตเลยพี่แก๊ปเฮ้ยพี่
โอ้โห
เนี่ยเออเป็น buggy ระเบิดไปแล้ว
อืม
เออเป็นรถหัวใจไง
เจอถังน้ำมันแล้วบ้านนู้นยังไงอยู่ตรงไหน
มาแล้ว
ตรงไหนเนี่ยฮิวอี้ปาล์มรถหรือว่าไม่ไม่ส
คน
นี่ปาล์มไหนเนี่ยปาล์ม
คน
Marked a
หมีหรือว่า
คน
location.
ปาล์ม
คนคนคนอย่าเพิ่งถามกูคน
Marked a location.
กำแพงนู้น เอาแล้วไม่เอากูไปด้วยนะ
บอลสตาร์ทเครื่องรอเลยไป
จอดจอดแอบไปตรงนี้ก่อนไงอะ
นั่นไง
เฮ้ยนั่นไง
ยิงล่อด้วย
เฮ้ยตันกระโดดกำแพงเฮ้ยเห็นแต่พระกระโดดกำแพง
มันอยู่ตึกไหนวะ
ไม่รู้อะน่าจะสองตึกข้างหน้านี้แหละคิดว่านะ
เนี่ย ยิงอยู่นะ
อุ๊บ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 
อ้าวมันกระโดดไม่ถึงวะ
ใจเย็น
ไม่ทันมันกระโดดถึงวะ
ผมก็กระโดดถึงนะพี่
Marked a location.
ตึกนี้ตึกนี้
เอาไงดีซัลลี่ เฮ้ยชั้นสามปะ
สองคน
แป๊บนึงนะสัน
อุ๊บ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 มันเห็นกูแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวลูก
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มี
เฮ้ย โอ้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 
น็อก ตึกเนี้ยมีคนตึกกูเนี่ย
โอเคกำลังขึ้นไป
หมดแล้วเปล่าในคุณตี้เนี่ย
มันมันอยู่ ไหนฮิวอี้อยู่ไหน
เอ้า ไม่ใช่ว่ะ
มันตายแล้วนี่ชั้นสามอ่ะ
ไม่กูยิงอะมันแค่น็อก
ใช่ก็เมื่อกี้นี่ซันยิงตัวสุดท้ายไง
ใช่เหรอ
ใช่ปะตัวนู้นมาแล้วนั่นน่ะ
ใช่นี่ไงเนี่ยประเด็นตัวสุดท้าย
Watch out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
อ้าวเหรอหมดแล้วเหรอ โอเค
ใช่
ของก็น่าจะหมดแล้วแหละ
โดดเข้าไปได้กันไง
ก็เนี่ยเขาโดดมันลงมาเลยนะพี่
เอ้า
พี่พี่
เฮ้ยกูลงข้างล่าง
พี่แกมรู้เปล่าทำไมพี่กระโดดไม่ได้
อะไรเงี้ยอะไรอะไรอะไรเงี้ยอะไรนะบูลลี่จะบูลลี่เงี้ย
ผมก็โดดได้ปกติอะพี่ผมโดดข้ามกำแพงมาเลย
เออ มารับผมด้วย
ไปเลยเดี๋ยวพี่เติมมันให้
ไป
ฉันจะพาเธอลอย เอาไงต่อ อ๋อสรุปคือรถพัง
เฮ้ยมีคนโบกรถอยู่ข้างทางเว้ย
ใช่
บอลมีคนโบกรถอยู่ข้างทางสองคน
เออ
บนเขาบนเขา เฮ้ย เฮ้ยไปด้วย
ไปด้วยบนเขามีคน
ไปดิบนเขา
เขานี้เขานี้
ตรงไหน
ข้างหน้าเลยอะข้างหน้าเลย ตรงหน้าพี่เลยเนี่ย นั่นน่ะเห็นปะ
จอดจอดเนินเขาได้นะ
จอดเลย
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
เฮ้ย แต่มาเปลี่ยน เอ็ม โฟร์ กูเนี่ย มันยิงสตี้ใครอยู่วะ
หมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
หมดหมด
ไปฟาร์มตรงนู้นดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เนินเนินเนิน
เฮ้ย
อีกตีเหรอ
เฮ้ย
เนินไกลเนินไกล เออสวย อ๋อ
บังกระสุนไว้ก่อนเดี๋ยวโดนยิงจากทางนี้อ่ะ เดี๋ยวโดนซ้ำ
ดูนมอะไร
เฮ้ยมีรถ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 
เฮ้ยรถตามมา อยู่แถวเนี้ย
Watch out!
เฮ้ย นี่เอาไม่ใช่
รถมันหายไปไหนวะ
ไหนวะ
จอดบ้านเหรอวะ
เออเมื่อกี้ยัง
บ้านบ้านบ้านนี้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 จอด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 
ยังมีรอยล้ออยู่เลย สุดยอดอาซารี่
น้องหนึ่ง พี่แกก็ไม่ซ้ำมันพี่แกไม่รอเพื่อนมาก่อนวะ
อ่ะ
เพื่อนมีอยู่ไหน
ไม่รู้
ถ้าไม่ซ้ำเดี๋ยวมันบอกตำแหน่งเพื่อนมันไง
เนี่ยอยากรู้ตำแหน่งอยู่เหมือนกันตอนนี้ น่าจะจบไป
นี่ไงตำแหน่งรู้ยังมันยิงกูแล้วเนี่ย
นี่นี่ซอกนี้
Watch out!
น็อกเป็นไงล่ะ เฮ้ย สมัยนัดเดียวคิดว่าพี่กลัวหรือเปล่าน้องพี่วัดสุดวัดสุด
วัตถุทิ
พระราม
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
Watch out!
นี่อยู่ตรงไหนก็ไป
ไงเจอ เอียงหัวแบบดิจิตอล
แล้วไหมอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ย
บนบนเข่าตัวหนึ่ง
ข้างบนพี่ข้างบน
ใช่มันอยู่บนหัวพี่
นั่นแหละ ยิงมันพี่
หนีไปแล้วมันไม่ไม่ให้พี่ยิง
มันอยู่ข้างในนะมันอยู่ข้างในตึกนั่นแหละ
Marked a location.
ไปไหนแล้ววะ
อะไรไม่ได้
รู้สึกนั่นแหละ
ตามมาตัวเองอะไรวะ
จอห์นวิกจอห์นวิกไงพี่
มันหนีไปไหนแล้ว
ให้ระเบิดใครวะ
กูเนี่ย
เนี่ยมีแถวนี้แหละ อาจจะอยู่ในน้ำก็
อยู่แถวนี้วะ
ดำน้ำเหรอวะ
เป็นได้
นี่ไง
โอ้โอ้โอ้
ฝั่งนู้น ไม่ไปไป ไม่ได้เลยกระสุนกระสุน
ไหนวะ
หินหินนี้หินนี้หินนี้
Watch out!
ง่วงนอน
เจ็บ
หินใกล้น้ำเลยเหรอ
เข้าหัวไปสองเม็ด ใช่ใช่
กินไม่เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันมีพระอาทิตย์ แต่ว่ามันจะยิงพันสโมกมาโดนไหม
ไม่รู้
ถ้ามันใช้โปรแบบพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็น่าจะโดน
อีบุ๊ก
วงไปหามันวะ
ไปกันเลยไปกันเลยเดี๋ยวกูเอาตัวนี้ให้ไปกันเลยหนีกันไปเลย
อ้าวเราลืมดูวงเหรอ
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวตรงนี้พี่ดูแลให้
พี่เบิ้มผู้เสียสละ
ไปเลยทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี ไอบอล
โอ้โอ้โอ้เหี้ย
มึงเดินยังไงให้โดนวะนะ
มุมนั้นมันยิงไม่ได้อะพี่ มันนอนยิง
มันนอนอยู่อ่ะอืม
อืมยิงไม่ได้หรอกมันไม่ขึ้น <laughs> ที่เราเล่นลืมดูวงกันเลยเนี่ย
ตายตายตายไปเลยไปเลยไปเลยมันตายแล้ว
ใช่ อ่ะไม่ทันละวิ่งไปเลย
ไป ไปยังไงวะเนี่ยดู
เออ
ว่ายน้ำไง
ดูเลือดโคตรวงโคตรเจ็บ
ไม่ทันแล้ว
เอื้อ
ทุกคน
เอื้อ
ไงไม่ทัน
เอื้อ
ไอ้ห่านั้นได้กินไก่ไปแล้วอีกตัวนึงอ่ะ
เอาใหม่ อืมเอาใหม่เอาใหม่
โอ้วงยังเจ็บ
ทำอะไรนะไม่เล่นไม่ทำแล้ว ทำไมพอแล้ว
เออ
เราจะไม่ยอมโดนวงบีบตาย
อ้าว
นี่เผาตัวเองตายแม่งเลย
สรุปคือตายหมด
อืม
โอ
อะไร
้
คืออะไรอุ้ยอุ้ยเอามานี่ เอามาเร็ว
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู